ดอนนารุมม่าเปิดใจฝันคว้าแชมป์ UCL กับแมนซิตี้ลั่นพร้อมรับความท้าทายใหม่อารุจิ ดอนนารุมม่านะครับเปิดใจการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือความฝันและพร้อมรับความท้าทายใหม่กับเรือใบครับผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนะมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมครับโดยค่าตัวเบื้องต้น 27 ล้านปอนด์ครับเซ็นสัญญา 5 ปีนะครับพร้อมออปชั่นเสริมอีก 1 ปีครับนายทวันวัย 26 ปีนะครับผมนะจะประเดิมสนามให้กับเรือใบสีฟ้าในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนี้ครับรวมทั้งเจ้าตัวตั้งเป้าที่จะป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะที่เคยคว้ามาได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วกับเปแอสเชนะครับดอนนารุม่ากล่าวว่าผมคิดว่าแชมเปี้ยนลีกคือถ้วยรางวัลที่ดีที่สุดสำหรับนักฟุตบอลครับมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกที่ได้แชมป์นะครับเรามีเกมกับนาโปลีนะครับซึ่งเป็นเกมที่ยากลำบากแต่ทุกเกมก็ยากครับผมนะนาโปลีมีทีมที่แข็งแกร่งผมรู้จักพวกเขาผมมีเพื่อนที่นั่นมากมายแต่ไม่มีเกมง่ายๆในแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับนอกจากนี้นะครับผมเนี่ยยังเผยถึงความท้าทายใหม่ของเขากับซิตี้ว่ามันเป็นบทใหม่ในชีวิตและอาชีพของผมนะครับการได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกับซิตี้ถือเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมและผมพร้อมสำหรับความท้าทายนี้แล้วผมมีความสุขมากนะครับที่ได้อยู่ที่นี่ผมยินดีที่จะลงสนามให้กับสโมสรแห่งนี้ซึ่งพยายามอย่างหนักนะครับเพื่อเซ็นสัญญากับผมและผมหวังว่าผมจะตอบแทนความไว้วางใจนั้นได้ครับ